สวัสดีครับเพื่อนๆขณะนี้เดี๋ยวเราจะเดินไป พิชิตยอดภูสวรรค์กันนะครับนี่ อันนี้จะเป็นป้าย เส้นทาง ไปภูสวรรค์ กำแพงเพชรนะ ไปกันเลยครับเส้นทางเดิน เด็กๆนำหน้ากันไปแล้ว เราก็กำลังเดินลงไปนะฮะ ไปครับตอนนี้เดินมาแล้วครับบันไดสองร้อยขั้นจะคือ จะเดินไปถึง จุดชมวิวภูสวรรค์นะ อยู่บนช่องเย็นนะอุทยานแห่งชาติแม่วง แพงเพชร เป็นบันไดเดินขึ้นไปอย่างนี้นะ เด็กเดินขึ้นไปแล้ว เด็ก เด็กนะครับเด็กเด็กชายบอสเด็กชายบอสเดินขึ้นไปแล้วไป เป็นบันไดทางขึ้นไปอย่างนี้ยอดภูสวรรค์ สูงมากอะเนี่ย สูงชันอยู่เขาว่าบันไดสองร้อยขั้นนะ นับด้วยเท่าไหร่แล้ว ไหวป่ะบอสค่อยๆเดินนะลูกเดี๋ยว ไปเร็วๆเด็ก
บอลอยู่
นี่ ขึ้นมาวิวสวยอยู่นะ เหนื่อยเหมือนกัน นี่เป็นบันไดทางลง ไป เดินต่อ ต้องไหวหนูหนูต้องไหว เดินดีๆหนูอ่ะ นู่นต้นนี้นี่หรอ ต้นคริสต์มาส ดอกคริสต์มาสกับใบคริสต์มาสกำลังออก
ถ่ายรูปตรงนี้ไหม
สวยอยู่ บอสค่อยๆเดินนะลูกระวังร่วง โอ้วิวสวยมากครับ บนยอดภูสวรรค์ วิวสวยจริงๆ นู่นลานกลางเต็นท์อยู่ด้านล่างเลย ที่เห็นลานกลางเต็นท์ช่องเย็นอยู่ด้านล่างฮะเราขึ้นมาบนยอดภูสวรรค์ ไปต่อ อีกหน่อยเดียวจะถึงละ ค่อยๆเดิน พี่บอสจะเหนื่อยเมื่อยแล้วเนาะ น้องบอสยังไหวอยู่ ค่อยๆก้าวนะลูกนะ ไปครับเราไปพิชิตยอดภูสวรรค์กัน โอ้วิวนี้สวย ลานกลางเต็นท์อยู่ด้านล่าง วิวนี้สวยครับสูงมาก ไปต่อ มีดอกไม้สวยๆด้วย
โอ้ เขาทำปีห้าแปด
ฮะ
นี่ไง
ป้ายอ่ะ นี่
ทำปีห้าแปด
มีป้ายครับที่ทำนะครับ ปีห้าแปดฮะ ทำบันไดทางขึ้นมาบนยอดภูสวรรค์
โอ้
มีต้นมอต้นเฟิร์นขึ้น น้องบอสถึงแล้วครับ ร้อนแล้วครับที่แรกหนาว สวยไหม นี่เสาวิทยุที่เราบอก สวยข้างบน ไปอีก โอ้มันเป็นถนนที่เราขึ้นมามั้งเนี่ย นี่ครับเป็นถนนที่เราขึ้นมา อีกหน่อยเดียวครับขึ้นไป เดี๋ยวก็จะถึงแล้วยอดภูสวรรค์ บอสค่อยๆก้าวนะลูก อ่าเราถ่ายครับรีวิวเส้นทาง เดินขึ้นยอดภูสวรรค์ ที่ลานกลางเต็นท์ช่องเย็น อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชร นู่น เห็นถนนไหม ถนนนั่นคือถนนที่เราขับขึ้นมานะ เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
นู่น
นู่นถนน
ตั้งแต่นู่นเลย
ถนนที่ขึ้นมา
ตรงนู่น
วิวสวยมาก นู่นหรือเปล่า นู่นก็เป็นถนนมั้งนะ
แต่นู่นลงมาเลยอ่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย ไปต่อครับ
อุ้ยทางชันกว่าเดิม
หืม
เขาทำมาแค่สุดตรงนั้นแล้ว
แล้วไปครับ อันนี้ก็จะเป็นทาง ชันทางลง โหวิวนี้สวยมากจริงเลย ถึงยัง ใกล้ถึงแล้วนี่ทางเดิน โอ้วิวนี้สวย ขอถ่ายเก็บภาพบรรยากาศหน่อย สุดยัง ทางลงเวลาลงนี่อันตรายนะลูกต้อง ถึงแล้วเหรอ
ไปถึงแล้ว นี่
จับน้องให้ดี
โอ้ สูงมากกูสูงอ่ะเอาเรื่องเลยเนี่ย
เดินดีๆเดินดีๆลูก ถึงแล้วมั้ง
เฮ้ยมีต้นข้าวโพดด้วย
เดินดีๆเดินดีๆเดี๋ยวลง บอสจับน้องด้วยลูก ตรงนี้มันเอียง
โอ้บ้าขึ้นมาอีก เออ มีถ้ำด้วยต้องเจอผ่านถ้ำมา
ระวังนะข้างล่างเป็นเหวนะค่อยๆเดิน บอสค่อยๆจับลูก บอส
นู่น
ข้างบนเลยเหรอ ค่อยๆลงไป
ยังมีทางไปต่อครับ
โอ้นู่นนะเพื่อนๆยอดภูสวรรค์อยู่ตรงนู่น
ไม่ไหวเดี๋ยวเหรอเนี่ย ไม่ได้แล้ว
วิวนี้ก็สวยแล้ว นู่นลานกางเต็นท์เรา เดี๋ยวซูมให้ดูลานกางเต็นท์เราฮะอยู่ด้านล่างนู่นเลย
อุ้ยมีเด็กขึ้นไปอีกแล้วบ๊า
บอสโอ้โห นู่นเลยครับ ยอดภูสวรรค์ อยู่ด้านบนเลยนู่นเด็กกำลังเดินขึ้นไปอยู่นู่น ไปบอสตามน้องไป บอสรอเพื่อนก่อนลูกบอส น้องบอสไม่รอเพื่อนเลยยอดภูสวรรค์อยู่ด้านบนนู่นฮะ ไปครับ โอ้โหวิวสวยมากครับนั่นเป็นถนนที่เราขึ้นมานะ ทางด้านโน้นด้วย ไป ไปต่อนู่นฮะ ยอดข้างบนนะที่เขาลงมา คือจุดสูงสุดยอดภูสวรรค์ ผลสุดท้ายนะครับเราก็มาถึงจุดสูงสุดนะ ของยอดภูสวรรค์ ในเขตช่องเย็นอุทยานแห่งชาติแม่วงกันนะครับ อากาศเย็นมากฮะ เหนื่อยด้วย นี่เป็นทางขึ้นมา นานๆได้ออกกำลังกายที ทางขึ้นมาชันมากฮะ ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินขึ้นนะ
ยังขึ้นไปอีก
น้องบอสอะดูน้องบอสด้วยลูก หาอีกเดียว เดินอีกยังไม่ถึงดี
สงสัยจะเป็นผาแล้วน่ะ
โหบอสมันเก่งว่ะ ไป เดินกันต่อ จะสุดละ
สูงมาก
ค่อยๆเดินนะลูกทางมันชัน บอสไปรอพี่โบ๊ทก่อนลูก
ร้อนมาก เดี๋ยวเราพักเอาแล้วข้างบน
เดินขึ้นไหม เดินลงไม่น่าเท่าไหร่ เดินขึ้นหนึ่ง สูงมาก นี่ก็เป็นทางขึ้นมา วิวสวยจริง คุ้มค่ากับการได้มาเยือน ที่ช่องเย็น บนยอดภูสวรรค์กัน
ว้าว เฮ้ยเร็วๆจะถึงป้ายแล้ว เฮ้ยไงไงป้าย
ไปครับเราคือสามคน ผู้พิชิตยอดภูสวรรค์ ไปครับใกล้จะถึงแล้วรีวิวฮะเราถ่ายวิดีโอต่อเนื่องเลย เด็กแข็งแรงมาก
ว้าวสวยมาก
ถึงแล้วครับ เดินดีๆระวังร่วง เออ ดึงเสื้อขึ้นลูก นี่ครับป้ายพิชิตยอดภูสวรรค์ ฮ่า สุดยอดจริงๆ
ถ้าลองพูดถึงรู้ดิ
โอ้
โอ้หนึ่งพันสี่ร้อย
วิวสวยมาก นี่ฮะคือ
ยี่สิบเอ็ดเมตร
ความสูง
อ้าว
ความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร
สูงจริง
ภูสวรรค์ ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงครับ อยู่ตรงจุดลานกลางเต็นท์ช่องเย็น
โหเพชรถุงเท้าขึ้นมาเลยอ่ะ
เหนื่อยมากครับ แต่ก็คุ้มค่านะลานกลางเต็นท์อยู่ด้านล่างครับผม ที่เห็นนะลานกลางเต็นท์
ตอนนี้เราพัก
โอ้ วิวสุดยอดครับผม ขอเก็บภาพบรรยากาศ บนยอดภูสวรรค์สักพักหนึ่ง เพื่อให้คุ้มค่าแก่การเดินมาเยือนบนนี้ ถ่ายวิวรอบๆ อ่า โหภูเขาสูงมากสวยมากครับพี่น้อง
นู่นหรอป้า
โหนู่นเป็นถนนที่เรามานะไกลเหมือนกันนะ
เฮ้ยเหรียญ
เรามองไม่เห็น โอเคเดี๋ยวเราจะเสียบเหรียญไว้นะฮะสองเหรียญ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานนะฮะครั้งหนึ่งเราได้มาเยือนที่ ภูสวรรค์ช่องเย็นอุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชรครับพี่น้องครับ เราถ่ายบรรยากาศให้ดูเห็นเห็นชัดๆกันนะตอนนี้เลย เรามากับสมาชิกทั้งหมดรวมกันสี่ท่านครับน้องบอสครับรายงานตัวด้วยครับสวัสดีครับย่อง
สวัสดีครับ
นี่ทางนี้ครับช่อง YouTube Channel
สวัสดีครับ
นี่น้องบอสหันมาโลก สวัสดีครับย่อง
สวัสดีครับ
โอ้ช่อง YouTube ครับ พี่เบสครับ เออช่อง YouTube Channel ครับวันนี้เราได้มาเยือน ที่จุดกลางเต็นท์ช่องเย็นฮะ เราได้ขึ้นมาบนที่ อุด
เดี๋ยวยังไม่ไหวแล้วเลย
ไอ้ผู้พิชิตภูสวรรค์ครับนี่ฮะ สูงมากครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร
ถ้าไม่มีทางสไลด์ลงไป
โอเคนะครับขอจบการรีวิวเส้นทางขึ้นภูสวรรค์ ไว้ในโอกาสนี้นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนสมาชิกนะครับที่เข้ามาดูมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Family Ontour ครอบครัวพาเที่ยวกันด้วยนะครับทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ
ป้า
ฝากเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ติดตามรับชมด้วยนะครับเดินทางมา พิชิตบนยอดภูสวรรค์นะครับ บนจุดกลางเต็นท์ช่องเย็นครับนะความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร ภูเขาด้านโน้นที่เราเห็นนะฮะ ก็จะเป็น จังหวัดตากนะเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะเป็นเขตติดต่อกันนะฮะ กำแพงเพชรกับจังหวัดตากนะฮะ
ตอนนี้อยู่ตาก
ตอนนี้เราอยู่กำแพงเพชรเปล่าภูสวรรค์
ตาก
ในจังหวัดตากกับกำแพงเพชรแล้วจะถ่ายรีวิวบรรยากาศรอบๆบนยอดภูสวรรค์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลงกันแล้วขึ้นมาสักพักแล้ว สูดอากาศนู่นไงถนนที่เรามา
ไม่มีบ้านคน
นู่นน่ะโหโคตรเคี้ยวเคี้ยวโคตรเคี้ยวโค้งไอ้นั่นน่าจะเป็นอุทยานเปล่า
อุทยานที่เราเข้ามานะ
ใช่ โอ้เราข้ามเขามาหลายลูกเหมือนกันนะนั่นนะ ตรงนั้นน่าจะเป็นอุทยานที่ทำการ หรือเปล่าหรือเป็นขุนน้ำเย็นไม่รู้ขุนน้ำเย็นที่เราไม่ได้พักอะ เดี๋ยวจะซูมกล้องให้ดูกัน นู่น นู่นเป็นน่าจะเป็นอุทยานแม่วงหรือเปล่าหรือที่ทำการ แม่วง อากาศถือว่าดีมากครับที่นี่ ช่องเย็นเย็นทั้งปีแน่เลย
บอกบอกเริ่มมาแล้ว
ไอหมอกเริ่มมาจับแล้ว พาบอสเต็มตัวลง โอเคนะครับขอจบการรีวิว เดินขึ้น พิชิตยอดภูสวรรค์ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ